สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับผมกับนากุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยครับผมวันนี้ผมก็ได้มีโอกาส พามาชม วัวธนูของหลวงปู่ลุนครับผม รุ่นแรกนะครับเนี่ยครับ หลวงปู่ลุนรุ่นแรก ที่ช่วงนี้กำลัง โด่งดังกันอยู่ณตอนนี้ครับผม ของหลวงปู่ลุน ผมก็ได้ เอาไปเลี่ยมกรอบมาครับเนี่ยครับกรอบใสๆสวยๆงามๆครับผม พอได้พกติดตัวง่ายๆหน่อยครับผม เอาห้อยจะเอาห้อยไว้หน้ารถ หรือเอาติดตัวเราก็ได้นะครับผม นี่ครับ สวยๆงามๆครับผม แล้ว ตอนนี้ราคายังไม่แรงเท่าไหร่ เรายังพอ หาเช่าได้นะครับ แต่พอจากหลังจากนี้นะ ราคาแรงแล้วก็จะจับต้องได้ลำบากครับผม ถ้าเราไม่มีงบประมาณเพียงพอนะครับผมเนี่ย ก็พามาชม ลึกๆแล้วผมนี่ครับ สวยนะครับหน้าเกรงขาม ลงอักขระลงหัวใจ หัวใจก็จะอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงใต้ฐานตรงนี้ แล้วข้างบนก็จะเป็นอักขระหลวงปู่ หลวงปู่แกบอกว่า <coughs> วัวธนูทุกตนน่ะ แกบอกว่าแกจะเสกแบบสุดยอดนะครับ เสกแบบให้ดีเลยนะครับ แกบอกว่างั้น ไม่มีหรอกของดีแกไม่มีหรอก <coughs> ของขลังแกบอก มีแต่ของดีนี่แหละแกว่าอย่างนี้ ถ้าไม่ดีแกบอกว่าแกก็ไม่ทำจะทำเล่นๆหัวหัวไม่ได้ ต้องใช้ใจ และ จิตวิญญาณและจิต ของท่านเองนะครับ ปลุกเสกเข้าไปครับผม แกบอกว่าจะทำถ้าจะทำให้ดีต้องทำเลย ไม่ใช่แบบทำเล่นๆแล้วก็พออันนั้นให้มันเสร็จมันเสร็จไม่ใช่แกว่าอย่างนี้ถ้าทำก็ทำให้มันดีไปเลยแกว่าอย่างนี้ แกก็เลยเรียกว่า มีแต่ของดีของขลังไม่มีหรอกแกว่าอย่างนี้ แกบอกมีแต่ของดีแกว่าอย่างนี้ครับ แกพูดได้ดีครับผม นี่ครับ ก็ได้ฟังจากคำที่แกเล่าครับผม แกก็พูดได้ฉะฉานแบบตรงๆดีไม่ได้อวดไม่ได้โอ้อะไรนะครับผม แกก็พูดตามที่แกทำ แกเสกยังไงแกก็พูดแบบนั้นครับผม เนี่ยครับ สวยงามครับผมเนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็พอดีเลยนะครับผมว่าจะกลับต่างจังหวัดผมว่าจะ ถ้ามีโอกาสผมก็จะแวะเข้าไป กราบหลวงปู่หน่อยนะครับไปกราบหลวงปู่ไปไหว้หลวงปู่หน่อยนะครับ นี่ครับก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พกติดตัวง่ายครับผม ถ้าเลี่ยมมาแล้วแต่ถ้าไม่เลี่ยมเราก็จะยังไงอยู่ก็ได้แค่บูชา แต่ถ้าเราเลี่ยมแล้วเราก็จะพกติดตัวไปไหนมาไหน ได้ง่ายครับผม เนี่ย ก็จะเป็นแบบสวยๆประมาณนี้เลย พุทธคุณและความเข้มขลัง ของหลวงปู่ที่แกตั้งใจเสกและเสกด้วยจิตวิญญาณของแกแกบอก ผมได้ยินคำหนึ่งที่หลวงปู่แกบอกว่า พระแก่ๆไม่มีอะไรหรอกแกว่าอย่างนี้ครับผม แต่ว่าแกใช้จิตวิญญาณทำ แล้วก็ปลุกเสกด้วยกายและใจ และจิตวิญญาณของหลวงปู่เองครับผม แกก็บอกมาว่าอย่างนั้นครับ ผมก็เลยฟังแล้ว หลวงปู่องค์นี้แกดีเนาะ แกพูดแบบแกไม่ได้โอ้ไม่ได้อวดอะไร ถ้าดีก็ดีด้วยกายและใจประมาณนี้ครับดีก็ดีทั้งนอกดีทั้งในครับ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกครับผมเนี่ยครับ เนื้อเหล็กเปียก สวยๆครับผม เลี่ยมเก็บ แล้วมันจะ พอเราใช้งานก็จะไม่มีความสึกความไรความสวยงามก็อยู่อย่างดั้งเดิมครับผม เราต้องเลี่ยมเก็บไว้ ความสวยงามก็จะอยู่คงที่เหมือนเดิมครับผม แต่ภายภาคหน้าก็จะ ราคาก็จะยัง สวยงามอยู่เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีตำหนิครับผมนี่ครับเพราะว่าเราเลี่ยมเก็บไว้พอได้มาก็เลี่ยมเก็บไว้เลย นี่ครับสวยๆงามๆครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยด้วยนะครับถ้ามีโอกาส ไปถึงวัด หลวงปู่นะครับ ผมก็จะ ไปทำคลิปที่นู่นครับผมก็จะเอามาลงคลิปให้นาๆได้รับชมนะครับว่า หลวงปู่ลุนท่านเป็น คนอัธยาศัยแบบไหนอะไรยังไงนะครับเราต้องเข้าไปดูด้วยตนเองนะครับ อย่าไปดูแต่หู ดูแต่ตาฟังแต่หูไม่ใช่นะครับเราต้องเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองว่าหลวงปู่แกดีขนาดไหน แก ชอบลูกศิษย์ แบบไหนอะไรยังไงครับ ว่าลูกศิษย์จะเข้าถึงง่ายไหม ประมาณนี้ครับผม เราจะไปศึกษาอยู่ตรงนั้นครับผม ก็จะประมาณนั้น ถ้ามีโอกาสนะครับ อันนี้ก็ได้ อัดคลิปวัตถุมงคลของหลวงปู่ไว้ให้ได้ชมครับผม แต่ถ้ามีโอกาสหน้าก็จะไปหาหลวงปู่ที่วัดเลยนะครับผม หลวงปู่หลุนวัดสะพุงครับผม ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผม โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยด้วยนะครับ